สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่องพังลำดวนนะคะ วันนี้น้องควาน น้องควานจอดนะคะ ก็ ลางานเนาะพาคุณตาไปหาหมอแล้ว วันนี้ก็พา ยายลำดวนออกเดินนะคะ ออกเดิน เดินออกกำลังกายสักหน่อยเนาะนะคะ เดินทางโน้นมาแล้วก็มาเดินทางนี้ด้วยนะคะ เดินชมป่าหญ้าฝ่าไปซ้าย โอ้ยยางบ่ทันแล้วบัดนี้ คือฝ่าวคือส่งฝ่าวแถบมือนี้ คือสีส่งฝ่าวแถด่วน เดินตามไม่ทันเลยนะคะยายดวนรีบมาก รีบเดินรีบเสร็จบ่ สงสัยจะรีบเดินรีบเสร็จนะคะ ตรงนี้ทางเป็นทางแถบกกหลักที่นอนเด้อนะคะ อาทักทายกับยายสีไพร คุณยายสีไพรวันนี้ออกเร็วจัง ยายสีไพรมันนี่คือออกไวแถฮ้อนหอนเลยมันนี่ วันนี้แดดจ้านะคะ ว่าจะรอให้เย็นๆแล้วค่อยพาเดินก็คือเย็นแล้วแต่ แต่แดดนะคะ แดดจ้าเลยนะคะ ดวนบอก แค่นี้เบาๆแค่นี้เบาๆ นี่ก็เป็นหญ้าที่คุณตาได้ปลูกไว้ใกล้ได้กินแล้วนะคะ ใกล้ได้กินแล้ว กำลังสวยนะคะ โดนฝนนะคะ อยากแวะ อยากแวะ เจอควานตัวจริงเข้าไป แต่ถ้าเป็นควานลี่นี่แวะแล้ว ไม่อยู่ แต่ถ้าเจอควาน <laughs> อันนี้ก็คือพ่อควานตัวจริงเนาะ <coughs> ก็ ไม่แวะนะคะ แต่ถ้า ถ้าควานลี่นี่ก็คือแวะ ตรงนี้ก็เป็นแถบตรงลานจอดรถนะคะ ตรงนู้นโกดังที่เรา ที่เราพักนะคะ เฮ็ดหยังเก็บของกินโอ้ยหยาเนี่ยเปียแห้งด้วน <laughs> หยาเนี่ยเปียเผาไฟนางคงหอม พอเบาๆได้หอมปากหอมคอนะคะเราก็พามาชมบรรยากาศทางเดินนะคะรอบทาง ทุ่งหญ้าของเรานะคะ มันก็ไปเลยเข้ากกหลักเลยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามให้ยายลำดวนด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศทางอ่ะ บ้านพักนะคะบ้านพักของเรานะคะ นี่ก็คือบ้านเราเองนะคะ ก็ นี่มีที่นั่งด้วยร่มตะขบ